คนนะครับ วันนี้พี่เสือจะได้ลองทำสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนนั่นก็คือการหยอดอะไรนะฮะ
หยอดน้ำกรดยางค่ะ
หยอดน้ำกรดยางนะครับ หยอดไปแล้วนะครับ
ค่ะ หยอดลงเรื่อยๆเลยหยอดลงไปอีกคนเลยค่ะคนเลย
หยอดอีกอ่ะ คนเลยคนเลยคนเลย
พอเลยค่ะ
คนเลยนะฮะ
พอค่ะ
พอแล้วเหรอ
ค่ะหลุดแล้วค่ะ
พอแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ
ค่ะไปถ้วยใหม่
ไปช่วยใหม่นะครับอุ้ย
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับทุกคนไปเลยครับ หยอดแล้วคนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะคนพอค่ะ
แค่นี้เหรอฮะ
ค่ะ อย่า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 สะ
อย่าสะบัดใช่ไหม
ใช่ มันจะติดกางเกงแล้วซักไม่ออกค่ะ
อ๋อเหรอฮะโอ้
ต้นข้างหลังค่ะพี่เสือ
ข้างหลังข้างหลังครับทุกคนอยู่นี่อยู่นี่ครับ โอ้ยน่าจะมีเยอะๆนะเนี่ย
ไม่ไม่หยอดช่วยเนาะใกล้จะเสร็จแล้ว หยอดลงไปเลยค่ะหยอดลงไปเลยแล้วคนคนให้มัน
ซื้อ
ทั่ว
โอ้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 
พอค่ะ ไม่ต้องสะบัดไปต้นนู้นพี่เสือ
ไปต่อไปต่อครับทุกคน ไปต่อไปต่อ โอ้อันนี้มันแข็งอ่ะ
มันน้ำยางน้อยพอพี่เสือมันน้ำกรดนะไม่ต้องใส่เยอะ
อ๋อ
น้ำยางน้อยต้องใส่น้อยๆถ้าน้ำยางเยอะก็ใส่เยอะ
อ๋อ อ๋อนี่ทุกคนต้องจำไว้นะครับ
ฝั่งนู้นเหลือสองถ้วย นู่นค่ะหลังบ้านลุงพล หลังบ้านลุงพลหลังบ้านลุงพล
มาถึงหลังบ้านลุงแล้วครับ
นี่ค่ะค่อยๆใส่เยอะๆแล้วค่อยๆคนนะเดี๋ยวมันออกจากถ้วยเพราะว่าน้ำมันเต็มถ้วยแล้วใส่น้ำกรดลงไปเลย
อ๋อ ใส่ไปเลยนะฮะค่อยๆคนนะครับเดี๋ยวมันล้น
อ่า อ่า ให้มันทั่วให้มันทั่วด้วยคนยางให้มันทั่วด้วยค่ะ
ให้มันทั่ว อุ้ย
ค่อยๆค่ะค่อย
เห็นไหมพี่เสือคนแรงไปนะครับ
ๆอ่าโอเคค่ะถ้วยข้างหลังค่ะ น่าจะเสร็จแล้วได้แล้วพี่เสือ มันค่ะ
ได้แล้วนะ ตัวสุดท้ายแล้ว
นี่พี่เสือฝั่งนู้น อ่า
พอยัง
คนให้มันทั่วค่ะน้ำยางน้ำไม่ทั่วเลยน้ำกรดยังไม่ไปทั่วน้ำยางเลย แล้วก็หยิบชิ้นนั้นมาทับด้วยค่ะ พอค่ะพอค่ะการคนน่ะ แล้วก็
อันนี้มาทับเหรอ
ใช่เอามาทับลงถ้วยเลย
เอามาทับบางถ้วยนะครับทุกคน
ค่ะเอาขึ้นค่ะไม้น่ะ วางลงเลยค่ะ
วางลงเลย
วางเฉยๆวางลงเลยค่ะ อ่าโอเค
แล้วเขาจะต่อกันเองเหรอ
เสร็จ ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ
อ๋อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นครั้งแรกที่ทำครับสนุกดีครับถ้ามีหลายๆต้นคงจะมันมากกว่านี้นะครับหาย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 หนาวด้วย